ดีค่ะเปิดฟ้าสวรรค์วันอังคารที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเรื่อง ผลประโยชน์ของความชอบธรรมบทที่หนึ่งข้อท่องจำ ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือเชื้อสายของเขาขอทาน สดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบห้าอ่านเฉลยธรรมบัญญัติ ยี่สิบแปดบทที่หนึ่งถึงสิบสี่อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีมัทธิวห้าถึงหก เนื้อหา อิสยาห์บทที่สามข้อที่สิบกล่าวว่าคนชอบธรรมจะเป็นสุขเพราะมีพระพรบางอย่าง ที่รับประกันว่าคนชอบธรรมจะได้รับหนึ่งในนั้นอยู่ในสดุดีบทที่สามสิบข้อที่สิบเจ็ด เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลขอพระเยโฮวาห์ทรงสดับและทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา เมื่อท่านได้ดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์เมื่อใดก็ตามที่ท่านได้ร้องขอต่อพระเจ้าพระองค์จะทรงตอบท่านอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ตรงข้ามกับอิสยาห์บทที่ห้าสิบเก้าข้อที่หนึ่งถึงสอง ซึ่งกล่าวว่าความบาปของมนุษย์ที่ทำให้พระเจ้าไม่ทรงรับฟังพวกเขาเหล่านั้นดาวิดกล่าวไว้อย่างชัดเจนในสดุดีบทที่หกสิบหกข้อที่สิบแปดว่า ถ้าข้าพเจ้าได้ บ่มความชั่วช้าไว้ในใจข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงสดับ หากท่านต้องการให้พระเจ้าเริ่มฟังคำอธิษฐานของท่านจริงๆท่านต้องเริ่มดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นับจากนี้ไป พระพรที่มาพร้อมกับการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์มีมากมาย ดังที่เห็นในข้อพระคัมภีร์และข้อท่องจำในวันนี้ ลูกหลานของคนชอบธรรมถือเป็นความรับผิดชอบของพระเจ้าพระองค์ทรงดูแลความต้องการของพวกเขาด้วยพระองค์เองกษัตริย์เดวิด ได้ แบ่งปันข้อสังเกตของเขาเกี่ยวกับเรื่องในหัวข้อท่องจำวันนี้ ลูกของคนชอบธรรมไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครเพื่อความอยู่รอดพระเจ้าเองก็ทรงให้ความมั่นใจว่าพวกเขา จะไม่ขาดสิ่งใดเลย ซึ่งหมายความว่าทรัพย์สมบัติและมรดก ที่ดีที่สุดที่ท่านเองสามารถส่งมอบต่อให้ลูกหลานได้คือวิถีชีวิตอันบริสุทธิ์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะพระเจ้าทรงรับรองว่าพวกเขาจะไม่ขาดแคลน โดยมีภาพประกอบตัวอย่างคลาสสิกอยู่ในหนึ่งกษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองดาวิดเป็นมนุษย์ ที่ได้ดำเนินตามพระทัยของพระเจ้า และพระเจ้าทรงปกป้องบุตรชายของเขา โซโลมอนด้วยเหตุนี้ อย่างไรก็ตามเป็นการดีกว่าที่จะสอนลูกๆของท่านให้ได้ใช้ชีวิตใน อย่างบริสุทธิ์ แม้ว่าท่านจะได้ไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็ตาม เพื่อว่าลูกๆของพวกเขาก็ได้รับความคุ้มครอง จากองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเช่นกัน พระองค์ทรงรักความชอบธรรม และทรงเกลียดชังความชั่วช้า ฉะนั้นพระเจ้าคือพระเจ้าของพระองค์ ได้ทรงเจิมพระองค์ไว้ด้วยน้ำมันแห่งความยินดี ยิ่งกว่าพระสหายทั้งปวงของพระองค์ ฮีบรูบทที่หนึ่งข้อที่เก้า จงดำเนินชีวิตตามความชอบธรรม และเกลียดชังความชั่ว เพื่อที่ท่านจะได้เห็นการสำแดงพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของท่าน และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับท่าน ประเด็นสำคัญ จงให้การดำเนินชีวิตของท่านเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ อี เอ อเดวเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า